เมนูวันนี้ตำปลาร้านัวๆเจ้า
สวัสดีเจ้าป้าแม่พี่น้องกูคู่กูคนนะเจ้าบ่ว่าเหนือกลางอีสานใต้ต่างประเทศต่างแดนป้าเมย์กินแซ่บขอสวัสดีเจ้า ปะกับป้าเมย์แหมแล้วเจ้ากับตัวน้อยเจ้าเนี่ยลิงน้อยเจ้า
ลิงน้อยอีกแล้ว
<laughs> ลิงน้อยไม่กินค่ะวันนี้เพราะว่ามันเผ็ด ป้าเมย์จวนมากินนี่เลยตำปลาร้าจ้ะตำปูปลาร้านะคะผักก็จะมีผักขาเจ้าผักละเจ้า แล้วก็ผักกาดจ้อนแล้วก็ผักบุ้งเจ้าแล้วก็บะเขือเตาเจ้า แล้วก็อันนี้เลยอันนี้ป้าเมย์ทำเองเจ้า มันมาโดนแดดเจ้า มันก็เลยได้อย่างนี้นะคะแดดมันไม่ถึง ตอนแรกว่าจะทำแคบหมูเจ้าป้าเมย์แปลงเองเนอะ แปลงเองทอดเองลองพอเจ้า เพราะว่าจะล้ำก่อน มาเจ้ากินเลยเนาะ ก่อนติดตามรับชมนะเจ้าอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งกิ๊งๆคือป้าเมย์ตัวเนื้อเจ้ามากินเลยเจ้า กรอบ <laughs> กรอบแบบแข็งๆ เมย์ก็จะโหย โหยมันถั่วดินจ้ะ ผักกับก็มีอย่างเลยผักก็มีแค่นี้ค่ะ ใครอยากเจ้าอยากกินตำปลาร้าบ่ได้บ่ได้น่ะ เหมาะ เหมือนเดิมไม่ต้อง ทำคลิปนอกบ้าน เสียงไม้ตัวนี้มันก็ จะดีมากนะมันจะดูดเสียงทุกสารทิศเลยเข้ามา เลยได้ยินหมดเลย เหมือน เสียงรอบข้างได้ยินหมดเลย ทำเองทอดเอง กินเอง ผักบุ้ง มันโดนแดดไม่พอ มันก็เลยแบบ มันจะมีแบบแข็งๆด้วย เนาะ น้ำตำส้มเหมาะขนาดเนาะ แซ่บแซ่บ นัวอ่ะ นัวอร่อยอ่ะ วันนี้ครึมๆเนอะ ครึม ฝนน่าจะตกนะ ครึมๆอากาศดี เย็นๆ ผักขา ผักละ ซดน้ำหามีแหง นัวครบรส แคบหมูแดดมาถึง เหมือนเดิมจ้ะ เผ็ดจดจัดฟาดบึ้มขนาดน่ะ <laughs> เนาะ หน้าน้ำส้มมาขนาดนัว ครบรส กินไหม
มานั่งเฝ้าแมนแถวแล้ว เออแมวแมวแมว ไปอยู่ข้างล่าง เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ แมวหาย
เหมาะ สักกำบอ เคยกินก่อน ตำส้มกับมะเขือ เหมาะนะ <laughs> ล้ำ เหมาะ เหมาะเหมาะ พันนั้นเนี่ยน้ำนัก จวดจ้าดมากเลยจ้ะ เผ็ด สะใจอ่ะ อร่อย เผ็ด โอะโอะกำโอะโอะ ซดน้ำ กับหมากสตอ แมว แมวอีกเช่นเคยจ้ะ แมวกวน ฝนตกแล้ว <laughs> ลมมันสาด ฝนตกฝนตกจ้ะ เอาล่ะ ฝนตกจ้ะฝนตก ฝนตกจ้ะ ฝนตก <coughs> แล้วลมมันสาดมานี่จ้ะเพื่อน ลมมันสาดมาหาป้าเมย์เนี่ย ลม ลมแรง ลมแฮงเนาะ จ้ะ เสียงฝน ฝนตก ฝนตกจ้าเพื่อนๆ ฝนตกจ้าเพื่อนๆ จ๋า ฝนตก ฝนตกสาดเข้ามาเจ้า สำหรับคลิปนี้ป้าเมย์กะจะขอตั๋วลาก่อนเน้อเจ้า ขอบคุณเน้อค่ะ ขอบคุณจะนัก ขอบคุณสำหรับทุกๆ การติดตาม ทุกๆ เม้น ทุกๆ ไลก์ ทุกๆ กำลังใจตี้หื้อป้าเมย์เข้ามานะเจ้า สำหรับคนตี้ติดตามมา เดี๋ยวป้าเมย์จะรีบกลับไปหาเน้อเจ้า ก่อนจากกั๋นอย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลก์ กดกระดิ่งกิ๊งๆ หื้อป้าเมย์ตวยเน้อเจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย